สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบอบการปกครองไทย วันนี้คุณครูได้นำสไลด์นะครับของ PowerPoint มาจากอักษรเจริญทัศน์ ซึ่งเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบอบการปกครองไทยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 เหตุการณ์ คุณครูแถมเรื่องวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อที่จะรับฟังไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะครับไปอีกหนึ่งเรื่อง 5 เรื่อง 5 เหตุการณ์นะครับ ประกอบไปด้วยการเปลี่ยนแปลงระบอบการเมืองการปกครองพุทธศักราช 2475 เหตุการณ์มหาวิปโยคนะครับ 14 ตุลา 2516 เหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 เหตุการณ์พฤษภาทมิฬนะครับ เดือนพฤษภาคม 2535 และเหตุการณ์ยึดอำนาจการปกครอง 19 กันยายน 2549 นะครับ ซึ่งเรื่องสุดท้ายที่คุณครูแถมไปก็คือการเลือกรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองการปกครองไทยในสังคมปัจจุบัน เหตุการณ์แรกคุณครูนำเสนอเป็นไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานะครับ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เหตุการณ์คณะเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะครับนำโดยคณะราษฎรนะครับ เข้ายึดอำนาจการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เข้าสู่การปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของชาติในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 นะครับ แล้วก็ตั้งวันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีในสมัยก่อนนั้นเป็นวันชาติ เพื่อระลึกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อคณะราษฎรนะครับได้ยึดอำนาจการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้ว ก็ได้นำพระราชธรรมนูญ พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 นะครับ ขึ้นทูลเกล้าถวายพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่วังไกลกังวล หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อลงพระปรมาภิไธย การลงพระปรมาภิไธยคืออะไร การลงลายมือชื่อพร้อมพระราชลัญจกร ก็คือตราประทับของพระมหากษัตริย์เนี่ย เพื่อรับรองว่า กฎหมายเรื่องนั้นฉบับนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกตราขึ้นนะครับ สามารถใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะ เป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ ต่อมาวันที่ 28 มิถุนายนมีการเปิดสภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกนะครับ มีพระยามโนปกรณ์นิติธาดา นักเรียนจำไว้เลยนะครับ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยนะครับ เปิดประชุมสภาเสร็จปุ๊บ วันที่ 10 ธันวาคม ก็ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวลงพระปรมาภิไธย เรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 นะครับ เรามีรัฐธรรมนูญมาแล้ว 89 ปี 89 ปีนี้นะครับ เป็นรัฐธรรมนูญ ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็คือวันที่ 10 ธันวาคม เราจึงนับเอาวันที่ 10 ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ นักเรียนอาจจะเกิดเหตุคำถามว่าเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบอบการปกครองที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไรนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ในระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย พระมหากษัตริย์ทรงมีอำนาจเด็ดขาดในการปกครองนะครับ ไม่ว่าจะแต่งตั้งใคร ไม่ว่าจะสั่งประหารใคร ทำทุกอย่างนะครับ ภายใต้พระองค์เอง พอเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจในการปกครองประเทศผ่าน3ทาง ก็คืออำนาจตุลาการ อำนาจ บริหาร และอำนาจนิติบัญญัตินะครับ ผ่านประชาชน ผ่านประชาชนในที่นี้คือใครบ้าง เรามาดูทีละอำนาจ อำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการก็คืออำนาจศาลนะครับ ศาลเนี่ย พระองค์ทรงใช้ผ่านอำนาจผ่านศาลนะครับ ศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลอุทธรณ์นะครับ ต่อมา อำนาจบริหารก็ใช้ผ่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในการบริหารประเทศ อำนาจนิติบัญญัติหรือการตรากฎหมายนิติแปลว่ากฎนะครับ บัญญัติแปลว่าเขียนขึ้นสร้างขึ้น ก็คือการสร้างขึ้นของกฎการเขียนกฎขึ้นมาเนี่ยครับ ใช้ผ่านสภารัฐสภานะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ต่อมาครับ เหตุการณ์มหาวิปโยควันที่ 14 ตุลาคม 2516 รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรนะครับ ได้ทำการยึดอำนาจของตนเอง ยกเลิกรัฐธรรมนูญและใช้อำนาจเผด็จการปกครอง งงไหมครับ ยึดอำนาจจากตนเอง เดิมเนี่ยครับ อำนาจของรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐบาลอยู่นะครับ แต่มีเหตุการณ์ของรัฐธรรมนูญรวมถึงคณะรัฐบาลที่ไม่สามารถดำเนินการได้ตามคำสั่งของ จอมพลป.จอมพลถนอมกิติขจรนะครับ เพื่อล้มล้างขั้วอำนาจเก่านะครับ จอมพลถนอมกิติขจรก็เลยทำการรัฐประหารตัวเอง แล้วก็ใช้อำนาจการปกครองแบบเผด็จการ นักเรียนจำได้ไหมครับ 24 มิถุนายน 2475 เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผ่านมาเพียง 43 ปีนะครับ 43 ปี ก็มี นายกรัฐมนตรี จะเปลี่ยนจากระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยมาเป็นการปกครองแบบเผด็จการเนี่ยครับ นี่คือความไม่มั่นคงของเสถียรภาพ ทางการปกครองของคนไทยนะครับ ส่งผลทำให้เกิดอะไรขึ้นนักเรียนมาดูต่อได้เลยครับ เกิดกระแสต่อต้านรัฐบาลนะครับ เพราะว่าจะมาใช้ระบอบเผด็จการ มีการรวมตัวกันของนิสิตนักศึกษาและก็นักกฎหมายจำนวน 13 คน เพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญ และก็ถูกจับกุมเพราะว่าถูกตั้งข้อหาว่าเป็นกบฏนะครับ เกิดการรวมตัวกันของนิสิตนักศึกษานะครับ เพื่อทำให้ปล่อยตัวบุคคลทั้ง 13 คนนั้นที่ประกอบไปด้วยนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักกฎหมาย จากนั้นนะครับ การชุมนุมก็มีการขยายตัวอย่างกว้างขวาง รัฐบาลพยายามใช้อำนาจ ทางทหารนะครับ ควบคุมปราบปรามด้วยวิธีการรุนแรงทำให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมเสียชีวิตจำนวนมาก สุดท้ายนายกรัฐมนตรีหรือจอมพลถนอมกิติขจรต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเดินทางออกนอกประเทศ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือรัชกาลที่8รัชกาลที่ 9 ของเรา ทรงมีพระราชกระแสพระราชดำรัสทรงมีกระแสพระราชดำรัสแก่ ชาวไทยทั้งประเทศขอให้ระงับเหตุรุนแรง ด้วยการตั้งสตินะครับ แล้วก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์หรืออธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขณะนั้นนะครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 ขึ้นเห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ทดแทน เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้มีความตื่นตัวทางการเมืองของนิสิตนักศึกษาในสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มรณรงค์เกี่ยวกับ เรียกร้องสิทธิของตนเองแล้วก็รวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม เหตุการณ์ต่อมาครับเมื่อกี้นี้ 2516 มีรัฐธรรมนูญ 2517 ต่อมามีเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 นะครับเนื่องจากว่าจอมพลถนอมกิติขจรอดีตนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับเดินทางกลับมาประเทศไทย ก็มี นิสิตนักศึกษานะครับประท้วงการกลับมาของ อดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายก็คือขบวนการของนิสิตนักศึกษานะครับที่ถูกโจมตีว่าฝักใฝ่คอมมิวนิสต์เมื่อกี้นี้คุณครูพูดแล้วใช่ไหมครับว่าคอมมิวนิสต์คืออะไรคอมมิวนิสต์ก็คือผู้ฝักใฝ่ การเมืองการปกครองแบบเผด็จการเขาว่านักศึกษาเป็นผู้ฝักใฝ่การเมืองการปกครองแบบเผด็จการนะครับส่วนฝ่ายขวาก็คือฝ่ายเจ้าก็คือกลุ่มลูกเสือชาวบ้านนะครับ ทำให้เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จากนั้นก็มีการปฏิรูปการปกครองแผ่นดินโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่เป็นหัวหน้าคณะนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งโดยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ 13 แห่งประเทศไทยขึ้นในปีพุทธศักราช 2521 จากนั้นนะครับเมื่อมี เหตุการณ์คลี่คลายก็เริ่มออกกฎหมาย นิรโทษกรรม ขึ้นนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับรัฐบาลได้มีนโยบายปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างหนักเลยนิสิตนักศึกษาบางส่วนก็ต้องถึงขั้นหนีออกนอกประเทศ เหตุการณ์ต่อมาครับเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ 2535 มีการถูกยึดอำนาจจากคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.นะครับโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 34 นะครับตั้งเมื่อกี้นี้ตั้งแต่ปี 2521 นะครับมาเปลี่ยนอีกทีนึงคือปี 2534 เป็นฉบับที่ 14 แต่งตั้งนายอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองนะครับเพราะว่ามีการสืบทอดอำนาจของคณะ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาตินะครับโดยมอบหมายให้พลเอกสุจินดาคราประยูรดำรงตำแหน่งจากนั้นนะครับนิสิตนักศึกษารวมตัวกันบริเวณถนนราชดำเนินเพื่อประท้วงในปี 35 แล้วก็เกิด ใช้อาวุธ ความรุนแรงในการปราบปรามทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็สูญหายเป็นจำนวนมากแล้วก็เหตุการณ์ก็ยุติลงในวันที่ 20 พฤษภาคม 2535 นะครับ โดยที่พลเอกสุจินดาคราประยูรได้ขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์นี้นะครับบรรดาผู้นำทางการเมืองและผู้นักวิชาการได้ร่วมกันแก้ไข และเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญว่า มี แนวทางปฏิรูปการเมืองไทยนำไปสู่การปกครองการนำไปสู่การประกาศรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 40 เป็นฉบับที่ 16 นะครับ มาใกล้ตัวเรามากขึ้นครับการยึดอำนาจการปกครอง 19 กันยายน 2549 นะครับเนื่องจากมีความขัดแย้งทางการเมือง ในคณะรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับคณะปฏิรูปการปกครองโดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้านะครับก็ทำการยึดการปกครองจากนั้นก็ประกาศรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับ พุทธศักราช 2549 เป็นฉบับที่ 17 นะครับทำให้ผลที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาการเมืองไทยยังคงไม่ยุติเช่นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายประท้วงชุมนุมนะครับเหตุการณ์นี้ก็เคยมีการชุมนุมของเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนาะ นักเรียนจะต้องเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยในสมัยปัจจุบันนะครับ โดยที่แนวทางการเลือกรับข้อมูลข่าวสารนะครับ แบ่งออกเป็น 2-3 ส่วนด้วยกันก็คือ เลือกรับจากข้อมูลที่เชื่อถือได้ ไม่ควรเลือกรับจากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ควรเลือกรับจากหน่วยงานที่มีบรรณาธิการคัดกรอง เช่น หนังสือพิมพ์ เช่น หน่วยงานของราชการนะครับ เพื่ออะไร เพราะว่า เมื่อมีบรรณาธิการรับรองหมายความว่าข้อมูลที่ถูกนำมาเสนอนั้นถูกตรวจสอบแล้ว แต่ถ้านักเรียนรับตามสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ มันใครอยากจะโพสต์อะไรก็ได้ทุกคนถือสื่อในมือ แต่ขาดการยืนยันหลักฐานหรือการคัดกรองนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านและรับฟังข่าวสารด้วยว่า สิ่งที่ถูกต้องเป็นอย่างไร มันเป็นไปได้ไหมสิ่งที่เขานำเสนอนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารด้วยว่า ข่าวสารจากแหล่งต่างๆนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับ จัดประเภทข้อมูลข่าวสารโดยที่ เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ตามข่าวสารตามประเด็นต่างๆ แล้วก็ถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องและชัดเจน เรามาดูสรุปสาระสำคัญของการปกครองระบอบการเมือง ของระบอบการเมืองการปกครองไทยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไทย ส่งผลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคมเป็นอย่างมากนะครับ ประชาชนเป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ การเลือกรับข้อมูลข่าวสารก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับรู้ ไม่ใช่ว่า เอะอะก็ฉันเชื่ออย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ สำหรับวันนี้นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ